สวัสดีครับพายางตลาดนัด ทอเลยครับทหารอากาศครับ เขาจะมีตลาดนัดทุกวันอังคาร กับวันศุกร์นะครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นปลาปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเสี่ยมบ้านเฮานะครับ กิโลละสามร้อยห้าสิบบาทครับผมโอ้โห ส่วนนี้ครับเป็นปลาหลักกล้วยครับอุ้ยเบิ่งเนี่ย ปลาหลักกล้วยอ่อยต่อยครับกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทคือกันครับผมโอ้เบิ่ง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 ครับผม นี่คือครับ คุณ ส่วนนี้ปลาสวายครับ ปลาสวายแดดเดียวครับผม กิโลละร้อย กิโลละร้อยอือหือ ตัวนี้ปลานิ่นครับปลานิ่นแดดเดียวครับผม กิโลละร้อยคือกันครับผมโอ้ นี่ปลาดุกแดดเดียวครับผม ตลาดนัด ทอเขามีทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับผม กิโลละร้อยสี่สิบปลาดุกแดดเดียวครับผม ส่วนปลาช่อนแดดเดียวครับ เนื้อใสๆงามๆครับผมโอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทครับผม ส่วนนี้ปลาสลิดครับกิโลละสองร้อยยี่สิบบาทครับผมโอ้สลด สลิดครับ รับคนละครึ่งด้วยครับใส่ได้เลยครับผมเนี่ย ถาดนี่สามร้อยเอ้ยสองร้อยบาทครับตอนนี้ กิโลละสองร้อยครับ ตัวนี้ตัวหน่อยครับสูงถึงสองร้อยเอ้ยร้อยแปดสิบบาทครับผมโอ้ ส่วนนี้มาเป็นปลาทะเลครับ อินทรีหน่อยครับ กิโลละร้อยสามสิบบาทครับผมโอ้ย อันนี้ปลาลิ้นหมาครับ ไอ้เอ้ยปลาตาเดียวตาเดียวครับ ตาเดียวร้อยสามสิบบาทครับผม กระพงตัวละร้อยสี่สิบบาทครับผมโอ้ นี่นะครับผมโอ้เป็นตะกินครับผม นี่นะครับผม
ต้องรอพ่ออย่างเดียว
มาครับผม กุ้งตัวใหญ่ๆสองร้อยหกสิบเอ้ยสองร้อยเก้าสิบบาทครับผม โอ้นี่ครับตลาดนัด ทอเลยครับเด้อ นี่ครับผม นี่หมวดเบื้องพักก่อนครับผม วันนี้มีแมงจิโปมขายครับผม โอ้แมงจิโปมไม่จิหลีดบ่หูครับผม ปลาไหลครับ หอยครับผมโอ้เบิ่ง มีปลา ปลาโลด กุ้งฝอยครับ ปลาเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนครับผมโอ้ นี่ครับผม กบหน้าครับผมเนี่ยไก่บ้านก็มีครับผมไก่บ้านรถเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
เท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทบาทโอ้โห นี่ครับผมไก่บ้าน เนื้อเดียดเดียวก็มีครับ ตลาดนัด ทอเขามีทุกวัน อังคารกับวัน วันศุกร์ครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ
เยี่ยตัวไหนครับ
มาเบิ่งบ้านนี่ครับ ปลานิ่นครับกิโลละร้อยครับผมโอ้โห โอ้โห ใหญ่มากเลยครับสลิดใหญ่มากครับกิโลละสองร้อย คนละครึ่งรับไหมนี่ โอ้เดี๋ยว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 เออสุดยอดสุดยอดเลยครับผม ปลานิ่นปลาสลิดโลละสองร้อยครับตัวใหญ่ขนาดเลย เออปลาข้อนี่เด้ อือหือ นี่ครับผมปลาดุกหน่อยร้อยสี่สิบบาทครับผม ปลาลดโลละสามร้อยห้าสิบครับแพงอยู่ตัวนี้เออ อันนี้ขีดละยี่สิบบาทครับผมโอ้ เบิ่งปลาครับผู้บดปลาเด้อ โอ้ตลาดนัดเขามาขายครับผม
ได้ได้
ส่วนนี้ปลากระพงครับ
ครับสด
โลละหรือตัวละ
ตัวละ
ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับผมโอ้
ใช่วันนี้ได้ตัว
ตัวใหญ่ครับผม
นี่เป็นเนื้อปู
เออเนื้อปูครับผม
ครับอันนี้เป็นกุ้งน็อกเย็นกุ้งสดๆดิ้นดิ้นเมื่อคืนมันยังมีชีวิตอยู่ครับ
โอ้โห นี่กุ้งครับผม
อันนี้เราน็อกเย็นมาเลยสดสะอาดครับไม่มีฟอร์มาลีน
สดสะอาดบ่มีฟอร์ลีนครับผม
แพ้อาหารทะเลก็กินได้เนาะแพ้อาหารทะเลก็กินได้ครับ
นี่นี่ครับผมโอ้ตลาดนัดทอครับ
เพราะว่า กุ้งมันก็โปรตีนชนิดหนึ่ง
ครับผมอื้อหือ ตัวใหญ่ๆครับสองร้อยแปดสิบบาท
นี่ครับแพ้อาหารทะเลปุ๊บแพ้สารครับ
สองร้อยแปดสิบบาทครับ
แพ้ฟอร์มาลีนแพ้อะไร
กุ้งแม่น้ำนี่ครับสองร้อยหกสิบบาทครับตัวใหญ่ขนาดเลยโอ้ยตายตายตาย
นี่บอกมาเลย
ตลาดนัดทอครับ
สดสะอาดไม่เหม็นโคลนไม่เหม็นคาว
อันนี้แหละของยายนี่แหละ
นี่ปลาทูสดครับ กิโลละร้อยยี่สิบบาทครับผมโอ้ แน่นอนแน่นอน กิโลละร้อยยี่สิบบาทครับ
สองร้อยสิบบาทอันนี้
อะไรเปล่า แล้วห้าสิบร้อยห้าสิบของใครเอ่ย
เบิ่งกุ้งครับเบิ่งกุ้งครับ ตัวใหญ่ๆครับกิโลละสามร้อยบาทครับผมโอ้ใหญ่แห้งครับผม โอ้ย ปลาหมึกสองร้อยแปดสิบบาทครับตัวบักใหญ่เลย อือหือ แต่กุ้งนี่ใหญ่แท้ครับผม
สามร้อยสามสิบ
สองร้อยไอ้กิโลละสามร้อยครับคนละเครื่องใส่ได้ครับผมอือหือ ส่วนนี้ครับผมนี่ เขาเอิ่น ข้าวโพดขั่วครับ อือหือ นี่ครับโดนๆเห็นเทียครับข้าวโพดขั่ว นั่นครับผมโอ้โห ขนมหูช้างครับผม ข้าวโพดขั่วด้วยครับผมโอ้ นี่นะครับ ตลาดนัดทอคนหลายขนาดเลยครับผม ส่วนในปลาทูครับเด้อโอ้โหมีหลายราคาหลายขนาดครับผม อือหือ ตลาดนัดทอเขาจะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับผมอาทิตย์ละสองมื้อครับผมอือหือ มามามา ส่วนนี้หมูทอดครับผมโอ้หมูทอดก็เป็นตะกินครับผม โอ้นี่แหละครับตลาดนัดทอ ผักขายหลายขนาดเลยครับผมย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ อือหือ มาเบิ่งกล้วยครับ กล้วยหอมครับหวีละหกสิบบาทครับผมหวีใหญ่ๆเลยครับผมบู๊ย นี่ตัวกำลังสุกเนี่ยครับหวีละห้าสิบบาทครับผม ห้าสิบสี่สิบครับ มีแต่หวีใหญ่ๆเลยครับกล้วยโอ้โห ส่วนกล้วยน้ำว้านี่หวีละสามสิบบาทครับ โอ้ สับปะรดกิมจูนี่ก็สี่สิบบาทครับผมตลาดนัด ทอนะครับ มาเบิ่งทางนี้ครับผู้ใดมักไก่ย่างครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางครับผม นี่ของแท้เลยครับ โอ้ นี่นะครับผม โอ้ นี่นะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางครับผม อือหือ ส่วนมาทางนี้ครับ ปลาดุกย่างครับ มีสะเดาให้พร้อมครับผมโอ้ยผุด ครับผม ปลาดุกย่างมีสะเดาให้พร้อม ส่วนนี้เป็นทาโกะครับผมเออกำลังทอดอยู่คุณ โอ้โห ครับผม มีหลายใส่ครับใส่แฮม ใส่ยำสาหร่ายครับผมใส่ปูอัดครับ ปลาหมึกยัดใส่ครับโอ้โห ผู้ใดมักหมูก็มีครับหูหมูนะครับ กับแกล้มก็ดีกับข้าวก็ได้ครับ เบิ่งดีแล้วครับผมโอ้โหปวดครับผม หูหมูทั้งนั้นเลยครับผม อือ เป็นตากินครับเป็นตากินครับผม ส่วนนี้มันนี่เป็ดครับเป็ดพะโล้ครับผมผุดคนขาย โอ้ตัวละสี่ร้อยครับ ครึ่งตัวสองร้อยครับเป็ดพะโล้ครับ ใส่คนละครึ่งครับโอ้ นี่นะครับผู้ใดมากินแบบนี้มาเลยครับ ส่วนกุ้งนี่ย่างสดๆให้เห็นครับผมโอ้โหนี่ครับ นี่ครับผม ว่างมันกล่องสามร้อยกล่องสี่ร้อยแปดสิบครับตัวใหญ่ๆ ว่าบ่ต้องย่างเองเลย อือหือเบิ่งครับเบิ่ง ผู้ใดมักไก่ทอดก็มีครับโอ้ย เอ่อข้าวหลามนี่ข้าวหลามก็มีเนี่ยหมูยออุบลครับผมโอ้เพิ่นของเพิ่น อืม นี่ครับผม
เบิ่งขนมให้มันบ่
ส่วนนี้น้ำพริกครับ ผู้ใดมักน้ำพริกขี้ข้านเฮ็ดนี่มีหมดทุกแบบ น้ำพริกปลาสลิดผักขิงครับสลิดเผ็ดหน่อย โอ้หลายโพด มาเบิ่งมาหาเอาเลยครับ ตลาดนัด ทอเขาสิมีวันอังคารกับวันศุกร์นะครับอาทิตย์ละสองมื้อ นี่แหละครับน้ำพริกโอ้ยจักเลือกเอาโลดมักอัดกินอันใด มักอันใดเลือกเอาโลดครับผม โอ้หลายแห้ง น้ำพริกเขาเจ้า อื้อหือ เบิ่งสิครับหมวดน้ำพริก อือหือ มาตัวนี้ครับนี่ อือหือ นี่ครับผม โอ้โห ไข่เบิ้งครับบรรยากาศตลาดนัด ทอ ครับผม อื้อหือ นี่ครับผม ปลาดุกทอดไปสี่หกสิบบาทครับโอ้เป็นไปเสียบเลยครับ นี่ครับ ปลาหม่าสุพรรณก็มีอื้อหือ จานละห้าสิบบาทร้อยยี่สิบบาทครับผมโอ้ นี่ครับผม โอเคครับ พามึงตลาดนัด ทอครับผม จะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับเด้อ มื้อนี้เอาไว้ซับนี้ก่อนเด้อครับเด้อ